นี่น้องฝ้ายทำอะไรคะ
ย้อมสีค่ะดำค่ะดำน้ำเงิน
อ่า พร้อมบำรุงนะคะ
ค่ะ
ทำสีดำก็สวยนะคะร้านนี้
ค่ะอย่าลืมนะคะจองเพจที่หน้าหน้าเพจที่อาจารย์ทรายซาลอนนะคะ
นี่ทำสีอะไรคะน้องฝ้าย
สีเข้มจ้า
สีดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดำออกน้ำเงินปะ
ค่ะดำน้ำเงินไปเลยค่ะ
ทำผมสีดำน้ำเงินนะคะก็ทำสีร้านนี้สีไหนก็สวยนะคะ
ค่ะ ค่ะเงาวับเลยค่ะ
อ่าหลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งแชมพูนะคะ ที่เหมาะกับสำหรับในการหลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะคะ เป็นแชมพูตัวนี้นะคะ สีฟ้าขจัดรังแคนะคะสระ หนึ่งถึงสอง รอบค่ะอ่านะคะ เราก็หลังจากที่เราสระเสร็จแล้วนะคะ เราจะบำรุงด้วยทรีทเมนต์เก้าวินะคะ
เก้าวิค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกหนึ่งวิดีโอค่ะอ่าสวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทำสีโดยที่ไม่ฟอกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวบำรุงเป็นทรีทเมนต์
เก้าวิ
เก้าวินะคะ
นะคะ
ชโลมไปที่ปลายผมแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็นวดนะคะ
อ่าแล้วก็นวดนะคะ นวดเสร็จแล้วจะเกิดอุณหภูมิอุ่นนะคะ
อุ่นค่ะ
อุ่นทีนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเห็นไหมให้ดู
มันก็จะเงางามแบบนี้
เป็นเนื้อทรีทเมนต์นะคะ ตัวนี้จะบำรุงเข้าสู่เส้นผมเข้าถึงเนื้อผมเลยนะคะ
ซึมลึกได้เร็วมากเลยค่ะ
อ่า นิ่มมากเลยนะคะ